มาไต่กบครับมื้อนี้กบ มาแล้วหนึ่งตัวครับ พออีกตัวหนึ่งแล้วครับ ฝนที่สองครับ แต่ว่าเมื่อกี้กับแห้งมันเลยนะครับนี่ กบตัวหนึ่งครับพี่น้อง กบน้อยครับ พี่น้อง นี่พี่น้อง ได้มาอีกตัวแล้วครับผม ได้ในสองครับหัวตัวออกมาครับผม นี่ งามครับฝนกับลิ้นๆอยู่ครับตอนนี้ พี่น้อง แต้มสองของเขาครับ ไปรุ่นไปชมตัวต่อไปครับผมไปหมานครับ งานเนาะสองแต้มตัวแรกว่าได้ท้ายครับตัวแรก คูบกลางถนนครับ แรกคูบกลางถนนนะพี่น้องเลยว่าได้ท้าย ไปไปรุ่นไปชมตัวต่อไปครับผมไปหมานหมานครับ มันได้ยินเสียง กบมัน โดดลงแถวนี้ครับ นี่พี่น้องอยู่ไฟนี่ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาทันครับ เห็นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้อง พ่ออีกตัวหนึ่งแล้วครับ เห็นแต่ตาครับ น้ำตื้นครับผม นี่ เห็นแต่ตาพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาไปแล้วพี่น้อง ไปน้ำลึกครับ นี่ขึ้นแล้ว นี่ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นี่ นี่เจอกันครับ นี่พี่น้องเออ มาครับ แต้มสามของห้องครับพี่น้อง โอ้ตัวนึงมันโดดลงเราไม่เห็นครับ หาพ่อครับ กบเกิดถือว่า ออกพอสมควรอยู่ครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นชมกันต่อไปครับ นี่ งามครับมันไม่ได้ไปหาไตอึ้งนะครับ มาลงเบิ้งกบอยู่หม่องนี้ก่อน ฟ้าก็เหลี่ยมฝนก็ลิ้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝนที่สอง แต่ฝนมื้อนี้ตกค่ำครับ ไป สามแต้มครับกบมันมัน กบน้อยครับ โอ้ยเสียงฟ้าห้องพี่น้อง อันตรายครับใช้โทรศัพท์ครับ น้ำตื้น ไปพี่น้อง ไปดูกันครับผมไป ยังไงพระท่านได้พอเขาครับพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับตัวนี้ โอ้กบหน่อยหลายแห้งครับนี่ นี่พี่น้อง นี่ มาละมาละมาละ นี่นะครับ นี่ นี่พี่น้องเห็นไหม เป็นโทรศัพท์ครับอืม โอ้ มันมันครับผม กบ แต้มที่สี่ของห้องครับ นี่ มาครับมัน อยู่ติดต่อกันเลยครับ <laughs> โอ้มัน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  กบหน่อยนะครับบ่มีคนครับมือนี้ แต้มครับผม ไปไปเรื่อยไปชมตัวต่อไปครับ จะได้มี อีกบ่อึ้งก็บ่ทันได้ไปไต่พี่น้องเบิ่งเลยครับ ว่าฝนอีกหมู่บ้านหนึ่งตกแห้งเลยครับ เออมาฮอดนี่ก็เลยมาแวะเบิ่งกบกัน ไป ไปลุ้นไปชมตัวต่อไปครับผม ตัวนี้แล่นตัดหน้าครับ พี่น้องแล่นตัดหน้าเลยครับ นี่ เห็นไหม อืม โอ้มันนะครับพี่น้อง นี่ กลางครับแต้มที่หาเขาครับ โอ้แล่นตัดหน้าครับพี่น้อง ภาษาเก็บกล้องเราย่านฝนครับ ไปพี่น้อง โอ้หมันครับหมันหมันหมัน เริ่มไปชมครับ ที่ผม ผมยังกำลังที่ไปเบิ่งตากบนะครับ ตัวนี้แล่นตัดหนามาซื้อได้พี่น้อง โอ้ของแท้เลยครับมือนี้ ฟุกครับฟุกครับ นี่ ไปพี่น้อง เริ่มไปชมตัวต่อไป แห่กับท่านได้ใส่ด้วยครับพี่น้อง ว่ามันเป็นปลาอะไรเนี่ยเพื่อ กบมันมันท่านได้คม ก็ไม่อยากใส่ครับ ลุ่นไปเรื่อยๆ นะครับตามตัวแต้มต่อไป ลุยเลย ตัวนี้ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้อง เสียงโดดลงซื้อหนีแล้วครับ ไม่ต้องเตะเสอาวุธเสริมครับ แหหน่อยครับพี่น้อง เสียงโดดลงนี้ครับเมื่อกี้นะ นี่ครับพี่น้องมันโดดลง งมเบิ่งก่อนครับ ไอซียูใส่เนาะพี่น้อง เบิ่งกัน โดดลงหนีแล้วครับ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นครับพี่น้อง ไม่เสียว่ะ นั่นพอวะ ไม่อยู่ครับ อยู่เนาะนั่นพอวะเนาะพี่น้อง ไม่อยู่ครับ มาทันครับ ไปพี่น้องไป เอาตัวไหมครับ นี่พ่อพ่อเราตัวนึงครับพี่น้อง หมอบอยู่ หมอบอยู่ข้างตะฟังครับ เอาลองหันพลาดครับมานี่ พอแล้วครับตัวนึงตัวไหมครับ โอ้กบหลายครับพี่น้องจะเป็นกบหน่อย นี่ เอายกขันตะฟังเลยครับ นี่ กบหน่อยครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ปุ๊บ โอ้พลาดอีกแล้ว พลาดครับพี่น้องโอ้ พลาดได้ไทย ไปยังครับไปยัง หาตัวนี้ครับ หาตัวไหมพี่น้องหาตัวไหม นี่เสียงกบขึ้นฟังครับพี่น้อง พอแล้วครับ ทันมั้ยเนาะพี่น้องแค่อะไร นี่ กบหน่อยครับ ทันไหมครับพี่น้อง นี่ แต้มที่หกครับ งามๆครับผม เก็บแต้มครับผม ไปไปลุ้นไปชมตัวต่อไปครับ หมานครับหมาน วนเอาอยู่ สามนะสี่ให้นะนะครับ แต่ว่ามัน ก็มีผิดพลาดบ้างแหล้วครับเพราะว่า ก็อยากเอาบรรยากาศนั้นเนาะครับเนาะแต่อย่าว่ากัน พอได้ลุ้นได้เล่น แต่ก็สิได้พาใหญ่หมายแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าหมันครับ แต่เป็นกบหน่อยนะพี่น้องกบ เห็นอีกแล้วครับตัวนึงครับอยู่ถึงตะฟังครับ ค่อยๆ ให้เบิ้ง ให้ชมกันครับ โอ้เปียกเบิดแล้วครับ <laughs> ม่วนไหลพี่น้อง ตัวนึงอยู่ถึงตะฟังครับ ตัวว่าที่ทันบ่ นั่งขโมย กบหุ่นเดียวกันเบิดครับ หายแล้วพี่น้อง บ่แม่นครับ <laughs> ไป ไปลุ้นไปชมตัวต่อไปครับผม เห็นหมานครับ พออีกตัวนึงครับ นี่ ไปละ ไปละ อืม งามครับพี่น้อง แต้มเจ็ดครับ โอ้ย จังครับพี่น้องจัง หมานครับหมานหมานหมาน ฝนสองเนี่ยพี่น้องแต่ว่าบ่แห้งปานใดครับเพราะว่าฝนแรกมื้อนั้นมา กะแห้งครับแต่ว่ามาค่ำมาดึก มื้อนี้เลยมาซ้ำฝนสองครับ ถือว่าหมันครับพี่น้อง ไปไปลุ้นไปชมตัวต่อไปครับผม ไปหาอึ่งหากบต่อ หมันครับ
ครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับผลงานรวม แปดตัวครับ ครับคลิปหน้าว่ากันไหม